ครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เข้าโปรแกรม eye4 นะครับผม จากนั้นเราจะต้องเพิ่มอุปกรณ์นะครับ กดคลิกเข้าไปแล้วครับปุ๊บ อื่นๆมุมขวาล่างนะครับ อื่นๆ กล้อง ไอ พี นะครับ คลิกเข้าไปครับปุ๊บ จากนั้นเราเลื่อนมาดูที่เพิ่มด้วยตนเองนะครับ แล้วไปคลิกตรงลบนะครับ ตรง ยู ไอ แอล นะครับ คลิกเลยครับผม คลิกแล้วมาสแกนใต้กล้องวงจรปิดครับผม จะได้ ยู ไอ ดี ขึ้นมา ใส่รหัสผ่าน แปด หก ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กล้องกำลังเชื่อมต่อนะครับผม ตั้งเป็นสูงนะครับ ความละเอียด กล้องสามารถหมุนไปมาได้แล้วนะครับ เป็นการอันติดตั้งกล้องวงจรปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ